โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีอ่า เอ เอฟ เค Farm สำหรับอ่าใน Mumu นะครับผมซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ว่าจะอ่าฟาร์ม story ฟาร์มหรือว่าเอาจะเอาไปฟาร์มอินนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนอ่าฟาร์มในโหมดของ Legend Stage ละกันเผื่อใครจะเอาไปตั้งแบบหาของ Evo Ichigo อะไรอย่างเงี้ยอ่ะด่านนี้ละกันเนาะโอเคเข้าไปอ่ะก่อนอื่นเอ่อถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตั้งคีย์ลัดของอ่าคีย์ลัดสำหรับเริ่มแล้วก็หยุดบันทึกก็สามารถกดเข้ามาที่อ่าตรงไอไอที่ลงล่างเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กดที่ Operation Record นะครับแล้วก็กดตรงฟันเฟืองฮะแล้วก็กดอันแรกเลยครับแล้วก็มันจะเขียนว่า Start End ครับอันนี้ฮะ Start End Record แล้วก็ตั้งเลยครับกดแล้วก็กดแล้วก็เลือกปุ่มได้เลยครับแล้วกด Save Setting ฮะกด Save แค่นี้เวลาเรากด เอฟ หก มันก็จะ save ให้เลยครับเวลาจะหยุดก็กด เอฟ หก อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมแค่นี้เลยโอเคปะเราเริ่มมันเถอะก่อนอื่นเลยนะครับจุดเกิดจุดเกิดมันจะอยู่ที่เดิมที่เดิมตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เดินเลยนะฮะเราเลือกโหมดคีย์บอร์ดให้เป็นอ่า พี ซี Negative นะฮะแล้วก็เลื่อนหน้าจอนะฮะตรงหน้าจอนี้พี่แนะนำให้คนดูแบบจำเอาเองก็ได้นะครับอย่างเช่นพี่เห็นไหมครับพี่จะเงยหน้าขึ้นสูงจนสุดใช่ไหมแล้วก็อ่าน่าจะเอาไว้มุมนี้ละกันให้ตรงคูณหนึ่งอยู่ตรงขอบนี่แล้วก็รอบแรกพี่แนะนำให้เล่นไปก่อนเลยนะครับเล่นไปก่อนเลยเล่นไปก่อนรอบแรกเล่นไปก่อนโดยไม่ต้องคิดอะไรมากครับเล่นให้จบก่อนเลยพี่ปิดเอฟเฟกต์ไว้นะครับอ่ารอแป๊บนึงอันนี้เรากด E up ได้เลยนะครับตั้งตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็จะเก็บ คิว เอ Nail ด้วยก็คือเอา Aeenal ไปวางหน้าโอเคเล่นแบบจำจุดไว้ก่อน อาจจะต้องเล่นมุมฝั่งนี้ว่ะ อาจจะหันให้อ่ะ เล่นมุมฝั่งตรงเหรอ หรือไม่ก็อาจจะหันฝั่งนี้ละกัน ให้ ตรงกลางมันตรงกับโครงกระดูก อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นพี่จะทำอย่างนี้ก่อนละกัน ให้เสร็จแล้วก็ เราจะกด record ตอนที่ <coughs> ตอนที่มันจบละกัน พูดง่ายๆ บ้านน่าจะแตกครับ เพราะเมื่อกี้พี่ปล่อยหลุดไปเยอะ โอเค จบแล้ว พอถึงตรงนี้นะครับ ให้เรากด เอฟ หก เพื่อบันทึก แล้วก็กดคลิก replay ครับ อ่า เสร็จแล้วมันจะเกิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ ตอนที่วางตัวได้ให้เรานับ หนึ่งถึงสาม หรือ หนึ่งถึงห้า ก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยวาง อ่า พอเงินพอก็นับ หนึ่งถึงห้า เหมือนเดิม แล้วค่อยวาง เลือก speed กันด้วยนะ อย่าลืมเลือก speed ก่อนด้วยนะ แล้วก็พี่ก็จะอัพ ตัวมันครับ อ่า เสร็จแล้ว ตรงนี้พี่จะวางตัวดา อ่า ตัว damage ก่อน ก็คือนับ หนึ่งถึงห้า เหมือนเดิมครับ โอเค พี่จะวางอุนคิวล่าเพื่อเดี๋ยวจะอัพน้องขึ้นขั้นที่แบบ ตี slow นะครับ พี่จะกด E up เลย แล้วก็ เมื่อตัวนี้ถึงขั้นสาม ใครถ้าถ้าใครมีเอ่อตัว regen ก็ใช้ตัว regen ได้นะครับ แต่อาจจะต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ กะระยะเอาเอง โอเค พี่จะอัพน้องถึงขั้นนี้ละ โอเค เสร็จแล้ว พี่ก็จะอัพตัวเงินต่ออีกขั้นหนึ่ง อ่ะ ตัวเงินพี่จะอัพแค่ขั้นนี้ครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะอัพพวก เอ่อ ตัว damage แหละครับ เรากดเผื่อไปได้ครับ อ่ะ ก็คือการเล่นแบบเดิม อ่ะ เล่น เล่นแบบเล่นให้ผ่านนั่นแหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะวางจุดตามจุดที่เราอันนี้ไว้อยู่แล้ว เสร็จแล้ว ขอวาง เก็บคิวหน่อย ก็ โอเค เสร็จแล้วพี่จะวางอุนคิวล่าต่ออีกตัวด้วยครับ โอเค ตรงนี้มั่นใจว่ามันสามารถกดอัพอย่างนี้ได้เพราะว่าเงินพอแน่นอน เอาไว้ตัดโล่ อันนี้จะอัพไม่ถึงขั้นฟูลนะครับ เพราะว่าแค่จะให้น้องตีตัดโล่ฮะ เงินเหลือแล้วก็อัพ อัพแบบนี้ไป อ่า เมื่อจบแล้วให้เราคลิกมุมล่างขวา เอ้ย ล่างซ้ายใช่ไหมครับ แล้วก็ รอเวลาสักนิดนึง ทิ้งเวลาสัก ห้าถึงหรือสิบวิก็ได้ เสร็จแล้วกดคลิกไว้แล้วก็ กด เอฟ หก หยุดครับ แล้วก็เซตไว้เลยครับว่า Legend Stage อ่ะ พี่ก็จะกดเซฟ แล้วก็หลังจากเซฟแล้ว ตอนก่อนเล่นเราก็จะเลือกการการตั้งค่าเป็น Infinity Loop นะครับผม แล้วก็กด Save Setting แล้วก็มาลองดูกัน กดเล่น โอเค แล้วก็จะปล่อยมันเล่นนะฮะ เดี๋ยวพี่จะให้ปล่อยมันเล่นไปเรื่อยๆให้ดูแล้วกัน อย่าลืม กดเลือกคูณสองคูณสามก่อนที่จะวางตัวเงินนะครับ อันนี้พี่ลืมพี่ก็เลยแบบวางตัวเงินไปก่อนละ แล้วเพิ่งเลือก โอเค เดี๋ยวพี่เร่งสปีดให้ดูแล้วกัน ให้มันเล่นสัก สองสามรอบให้ดู โอเคครับ มันก็จะประมาณนี้ฮะ ก็คือเราก็ปล่อยมันได้แล้วทีนี้เห็นไหม คือถ้า ถ้าเกิดแบบใครอยากจะพาไปฟาร์มด่านอื่นก็ได้นะครับ แต่แค่ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย ก็คือจุดเกิดมันจะอยู่จุดเดิมตลอดนะครับ ให้จำว่ามันอยู่จุดเดิมตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องหันมุมให้ดี โอเค เอ่อ ส่วนใน story ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อินเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้อีกคลิปนึง อีกคลิปนึง ว่าฟาร์มอินแบบไหนคุ้มที่สุดสำหรับ เอ เอฟ เค นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ ผมไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะจ๊ะ เอ่อ คลิปหน้าน่าจะเป็นวิธี เอ เอฟ เค อินนะครับ แล้วก็ อาจจะมีบอกให้ด้วยว่า ของ Mumu กับของ ยู จี Phone เผื่อใครใช้ auto click ใช้ ยู จี Phone อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะทำให้ด้วยครับ ยังไงก็ ไว้เจอกัน โอเค see you next time bye bye.